ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพากย์ศึกดวลเซิร์ฟ สามห้าเก้า กันนะครับ เดี๋ยวภาค จะเริ่มแล้ว อะตอมหลงปาดไป ออโต้เมกซึมหนึ่งล้านสองแสนหายหมดเหลือมูเมงไรเดอร์แต่ว่าคาเตะไปลงแขนลงมาแต่น้ำมูเมงไรเดอร์ ตายไปที่เรียบร้อย จบวันเทิร์นคิวก็เจอคนกากนั่นเอง จะล็อกทีไปซะแล้ว ไปกดได้บอลของฝั่งแบมบูคุงไปแอนตี้ไปห้าแสนเก้า แล้วเด็กลวงแขนลงมาชนะแทงท็อปไป ห้าแสนสี่ติดสตันไปหนึ่งผลึกปาดไปห้าแสนหก ถ้าทางฝั่งแบมบูคุงซื้อยูคอยมา ตุ้ม ห้าล้าน หายไปที่เรียบร้อย คนนี้ก่อนนะครับ มาเลยครับ มาดูเขาว่าใครจะชนะนะครับ เขามีหน้ากากหวานด้วยฝั่งของแอสตาที่คงแพ้แน่ๆเลย มาหน้ากากหวานเปิดเพลงบันดาลใจ แปะ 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 ไม่รู้ใคร ของฝั่งซีคุง คือ ทู ลินลีนันตีไปสี่หมื่นเก้าบาบาซันเตะไป แตะไปที่เรียบร้อยก็เรามาดูฝั่งทางเทพทัศมากิกันบ้างนะครับ ทัศมากิของทางฝั่งเทพทัศมากิเปิดก่อนไปผู้ฟังตีป้า เจ็ดล้านห้าแสนหายเกือบหมดทีม ลินลินไปติหายไปที่เรียบร้อย ก็มาดูของทางฝั่งก๊อตกันบ้างนะครับก๊อต อ้าวเบ็ด ไวจีนอตระเบิดสำเพ็ง ปิ้ว หายเกือบหมดที่เหลือแทงท็อกคิงไปอันติปิ้ว เหลือแทงท็อกกาโรอันติปิด เกมไปที่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเรามาดูของทางฝั่ง แซด ยู เอส กันบ้างนะครับ แซด ยู เอส หน้ากากหวานของทาง แซด ยู เอส ร้องเพลงมาน้ำใจไป แปะ แปะ ทัศมากิ อันติไป ห้าล้านเก้าแสนเกือบตายหมดเหลือมูเมงไรเดอร์ จีนอสไปเป่าหัวมูเมงไรเดอร์ ปิ้ว หายไปที่เรียบร้อย มาดูของทางฝั่ง Cosmic โอ พี เอ็ม กันบ้างนะครับ ทัศมากิของทางฝั่ง Cosmic โอ พี เอ็ม เปิดก่อน ผู้ยุไข่ไป สี่ล้านหนึ่งแสน หายเกือบหมดเหลือหมากับแทงท็อป หน้ากากหวานต่อยหมาไปไม่ตายติดไม่ย่อท้อ และไม่ติดเหลือ ปิ้วยิงไป หมาพ่อบ้านก็ตายไป ที ที ก็มาดูของทางฝั่ง ที ที เอ็น เค กันบ้างนะครับ ทัศมากิของ เอส เอส เปิดก่อนผู้ยุค่ายไป สามล้านห้าแสน หายไปหนึ่งตัว หายไป หายไป แบมแป๊บแป๊บแป๊บ หายของทางฝั่ง ที เอ็น เค ผู้ยุค่ายมา หาย ลินลินหายไปตัวหนึ่ง อะตอมิกของทางฝั่ง ที ที เอ ปาดมา ซูเปอร์ชายเขาปฏิธรรมดาโบเบ ซูเปอร์ชายของ ที ที เอ ก็ เดือดลอย แสนหนึ่ง ท้ายกันทางฝั่ง เอส เอส ผู้อยู่ใครมา ใช้ของทางฝั่ง เอ เค ผู้อยู่ใครมา คือ ซอมีซอมี่แมนของทางฝั่ง เอส เอส ก็ตายลงไปเหมือนเดิม ผู้อยู่ใครมาของทางฝั่ง เอส เอส ท้ายของทางฝั่ง ที ที เอ ผู้อยู่ใครมาโหมันน่าดู และซอมแมนก็ฟื้นขึ้นมาก็ดับไป และทัดของทางฝั่ง เอส ก็ตายไป โหมันมาก มาครับก็มาดูของทางฝั่งเทพทัศมากิในรอบนี้กันบ้างนะครับ ทัศมากิของทางฝั่งเทพทัศมากิเปิดก่อนผู้ช่วยค่าย อืมห้าล้านแปดแสน จีนอสไประเบิดสำเพ็ง เป้า หนึ่งล้าน พี่ราชาไม่ตาย โบ๊ะเบ๊พี่ราชาของทางฝั่งนั้นก็โดนเผาไหม้ตายไป ก็เดี๋ยวมาดูทางฝั่ง ที ที เอ็น เค นะคะว่าใครจะชนะ ทัศมากิคุยไข่ อืม หาเด็กมาแก่ละมัน ทัศมากิคุยไข่ ก็ไม่ ตายไปตายไป ตายไป
不愉快
คุยไข่มา
消えて。
แตกดอก พูดกันมากนะครับ ทัศมากิมาฝั่งจุ๊บปุ๊ด ร้องเพลงไป เปะ เปะ กระโลกหักมาหมาผู้บ้านไป ทัศมากิคุยไข่ ซุปเปอร์นักจ้างทางฝั่งจุ๊บปุ๊ด
みんなが俺の肉体を見ている。
ไป เต็ม
見ている。
คิงเอนจินมานะครับ
仕方のないこと。
จีนอสระเบิดสำเพ็งหางพังก๊อตมา ฮิว กาโร่อันตีมา อ้าวไม่ได้อันติเคทีเดียว เรือชายมาโบเบ นกกระวานมา กาโร่ก็เทคไปเลือดครึ่งหลอด มาบ้านแมนไป จุ๊บปุ๊ดชนะนะครับ ก็ครับเราก็มาดูของทางฝั่งเทพทัศมากิกันบ้างนะครับ ทัศมากิทางฝั่งเทพทัศมากิเปิดก่อนนะครับ
不愉快
ที่จะค่อย
消えて。
เอ็มหกล้านแปดแสน แตกแตก
不愉快
ที่จะค่อย
消えて。
จีนอนระเบิดปืนจักรกลมา
螺旋焼却塔。
ไม่แตกพี่ละชายแปนติ
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
นั้นเจที่เจ็ดแสนหนึ่ง หนึ่งแสน ทางฝั่งทัศมากิผู้ค่าย
不愉快消えて。
แตก ก็เดี๋ยวมาดูทางฝั่งจูปูกับเทพทัศมากิกันนะครับรอบนี้ผมจะขอไม่พากนะครับ
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
不愉快消えて。不愉快消えて。
螺旋焼却砲。
不愉快消えて。不愉快消えて。
ก็ จุ๊บปูชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมาดูทางฝั่งของปีศาจด้วยแล้วกันนะครับ ทีนี้ผมก็จะขอไม่พากเหมือนเดิมนะครับ
見くびるなよ。
次は頭取ってあげる。
逃がさ
ดี ซี แอล ดี ซี ดี สี่ ซี ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ